เฮ้ย
เสียงมาจากไหนวะ นี่ไง
ไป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 
ไปก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ่าคือเกม Hello Neighbor Neighbor Neighbor
สวัสดีเพื่อนบ้านนะครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อะไรครับ
ว่าคุณลุงที่เป็นเจ้าของบ้านคนเก่าเขาได้ย้ายออกไปแล้ว
อ้าวแล้วใครมาอยู่ล่ะหลังเนี้ย
ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีเออผู้เช่ารายใหม่มานะครับนะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทักทายสวัสดีเออ say hello กันหน่อยละกันนะครับ
อ่า
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับเพื่อนบ้าน
เออคุณป้าคุณย่าคุณยายไม่รู้ว่าเป็นใครอ่าเดี๋ยวทักทายเขาก่อนละกันนะครับ
เป็นสาวหรือเปล่า
สวัสดีครับเอาเปิดตู
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เสียงไอ
เสียงอะไรเครื่องเครื่องซักผ้าเหรอ
เออเสียง <laughs> ผมกำลังจะบอกเลยว่าเสียงเหมือนคนซักผ้าเลยว่ะ เครื่องซักผ้าหรือเปล่า
เออ
สวัสดีครับพอดีว่าผมเห็นว่าพี่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะครับ
เออ
ฮัลโหล
เสียงอะไรได้วะ เขาเปิดเครื่องซักผ้าทิ้งไว้เปล่า
พี่ครับ ฮะ เสียงมันเหมือนดังมาจากแถวนี้ว่ะ พี่ครับ เออแถวนี้แถวนี้
มันมาจากข้างล่าง หรือข้างในวะ
ข้างล่างเหรอ พี่ครับเออขอขออนุญาตถือวิสาสะแบบแอบเข้าบ้านแล้วกันเนาะ
ในบ้านหรือเปล่า เออ
พี่ครับว้าย
เนี่ยนะเพื่อนบ้านคนใหม่
เราไม่ไม่ต้องไปทักทายเขาแล้วไหม
มีเฟรดดี้อะไรฮะ
เราเข้าเข้าบ้านต่างคนต่างอยู่ไหมอะ
เออ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
เอออันนี้อันนี้อันนี้คือบ้านเรานะทุกคนนะ
โอเค
ต่างคนต่างอยู่ไหมอะหรือยังไงดีวะอ้าวพี่ครับ เหมือนกับว่าเขาเอาอะไรของบ้านเราไปหรือเปล่าตอนนี้ เราไปเซฮัลโหลหน่อย
คุณจะไป say hello อีกเหรอ
แต่เราต้องแอบเข้าไปนะ
เหรอ โคตรไวอ่ะ
พี่ พี่ไม่ให้โอกาสผมตั้งตัวอุ้ยเฮ้ย ใช่หรือเปล่าเฮ้ยมันหลับเหรอวะ
มันหลับอยู่
ใช่เปล่า พี่ครับ
ค่อยๆค่อยๆมันหลับ
พี่ครับ เฮ้ยมันหลับ
หลับอยู่
พี่ พี่ครับ
พี่ครับ
เฮ้ยตามันกระพริบกระพับกระพริบกระพับด้วยว่ะ
เออ
เดี๋ยว โอ้ย
โคตรไวอ่ะ
เฮ้ย แค่แค่อยู่ตรงเอ่อหน้าต่างมันก็หลอกได้เหรอวะ
โคตรดุอ่ะ
แล้วเราจะเอา เราจะรอดไหมนี่
เออเราจะรอดไหมวะ
เราจะเราวิ่งได้พี่
โอ้ <laughs> วิ่งสู้ไม่ได้
วิ่งวิ่ง วิ่งไม่ทันอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะแบบนี่แล้วกันอ่า step นี้
อ่าซิกแซกครับซิกแซก
step นี้ พี่ชาย ฮัลโหล
Hello welcome
สวัสดีเจ้าหมีอ้วน อ้า เฮ้ยติดว่ะติด
ไอ้ติดบักแล้ว
พี่อาติดอะไรหรอติดโง่หรือเปล่า
เออไอ้ติดโก้ติดโก้ไอ้ติดโก้
ติดโง่ติดโง่เฮ้ย นี่เราสบายเลยทุกคน
เออ
ถ้ามันติดอย่างเงี้ยคือเราก็เข้าบ้านมันได้ง่ายเลย นี่ไง อุ้ย
อ้าวผมมันมีกับดัก
พี่
ว้า
พี่ เออมัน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 ก็หลุดได้นี่หว่าเราจะทำยังไงดี
เออ
เฮ้ยอันดับแรกเออคุณรู้ไหมเราต้องทำอะไรก่อน
ผมรู้ว่าผมเราต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนขึ้นไปตรงหน้าต่าง
บ้ามันจะขึ้นไปได้ยังไง
ก็นี่บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่นี่นี่อันนี้อันนี้บันได
นี่เหรอ มันจะได้ยินเราหรือเปล่า
เราก็ต้องย่องย่องย่อยย่อยอ่ะ
ย่องย่อย่อย่ออ่ะย่องย่อง
เออ มันมันไม่มันไม่รู้ โง่
โอ้ยมันอยู่ข้างนู้นมันอยู่ตรงนู้น
ไปขึ้นไป ขึ้นไป
อยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่ ไปก่อนขึ้นไปก่อน
มัน มันได้ยินเสียงเราอะดิ
ยังไม่ทำอะไรเลยจะสี่นาทีแล้วน่ะ
อ่ะผมผมผมแบบไวผมผมแบบผมแบบไวผมแบบไว
ไปเลย ไปเลย
ฮึบ ไม่ไหวละผมไม่ไหวละ
เออเออ
มันหลับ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 
เออปล่อยมันหลับไปเถอะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบขึ้นนี่เหรอ
อย่าให้มัน เออขึ้นไป ขึ้นเลย
ฮึบ
ชึบ ชึบ
ฮึบอ่าชั้นบนเนี่ยนะ
เอาชึบโดดโดดก่อนปุ๊บแล้วไปไปไปนู่นเออเออไป
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
กะระยะห่างหน่อย
โอเคโอเคโอเค
กะระยะหน่อย
ฮึบ
เออเออ เออโอเคโอเคถอยถอยเดินถอยมาถอยมา
นี่เหรอนี่เหรออ๋ออ๋อถอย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 แล้วไงแล้วไง
แล้วก็กระแล้ววิ่งก็กระโดดขึ้นไป
วิ่งวิ่งแล้วกระโดด
มันที่แบบ
<laughs> ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ มันต้องขึ้นได้ดิเดี๋ยวมันมันขึ้นทางอื่นเปล่าน้อง
ทางนี้แหละ
หรือเอาต้องเอาเอาอะไรมาวางหรือเปล่าวะ
ทางนี้แหละผมจำได้มันต้องขึ้นขึ้นนี่เออ
ทางนี้เหรอ ไงวะอ่ะวิ่งกระโดด อ้าวมันก็ได้นี่หว่าวิ่งกระโดด มันก็ได้นี่หว่า
ลองแต่นี่ก่อนอ่า
อ่าหรือว่าเราต้องหยิบของหยิบ
มันต้องงีบขึ้นไปเลย
ไม่ต้องหยิบหรอ
ได้
สามสองหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราลองปีนใหม่แต่คราวนี้
อ่ะปีใหม่ปีใหม่ ยังไงครับ
อย่าส่งเสียง
โอเค
มันจะขึ้นได้จริงเหรอวะ
ไม่จะบอกว่ามันต้องขึ้นทางนี้แหละไม่รู้ไม่งั้นมันจะขึ้นทางไหนล่ะ
มันต้อง มันต้องเอาอะไรมาวางอีกเปล่า
เออว่ะ
เนี่ยมันแค่นี้เองเหรอ
ต้องหาอะไรมาวางป่าวะ
น่ะมันไม่ได้มันต้องเอาอะไรมาวางหรือเปล่า
เอาอะไรมาวางล่ะ
กล่องเกิงหรือเปล่า
กล่อง มีกล่องเหรอ
มันจะมีกล่องมีอ่ะนี่ไง
เออนี่ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่พี่อย่าเพิ่งอุ้ย อุ้ยมันได้ยินเสียง เนี่ยกล่อง
แล้วยาโคตรดัง
เฮ้ยพ่อ
<chuckles>
ไม่รู้
เอากล่องแค่นี้ก็โดนเลยเหรอวะ
อันนี้อะไรวะ
เป็นถัง
อ๋ออ๋อกดกดเฮไม่ได้กด F มันจะเฮ
เออเฮก็คือเสียงดังส่งเสียง
เราหยิบของได้ไหมอ่ะ
มันมันออกมาไม่ได้มันออกมาจากบ้าน
เอ้ยเราไม่ไม่เราผมอยากรู้ว่าเราเราหยิบของได้ไหม
กด E ป่ะ
E เหรอมันหยิบไม่ได้เหรอพวกเนี้ย
คลิกหนึ่งคลิกสองกันมา
คลิกก็ไม่ได้วะหยิบรถได้ไหมนี่ หยิบได้ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย กดอะไรอ่า
อ๋อหยิบกด E ค้าง
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมไปหยิบกล่องใหม่นะรอบนี้เดี๋ยวผมจะหยิบกล่อง
อย่าไปเฮ่นะ
เอออย่าไปกดอปาจาเฮ
เฮ่
เสียงมาจากไหนวะ นี่ไง ไปก่อน โอเคยังถือกล่องอยู่ แต่มันก็ยังอยู่ด้วยโอเคทุกคนผมจะเงียบนะรอบนี้รอบ อย่าส่งเสียง
ขึ้นไป
ค่อยๆไต่
ครับผม
ค่อยๆไต่
ครับผม
ค่อยๆไต่
ครับผม
นี่ขนาดค่อยๆไต่นะโอ้โหมึงดีถูมันดีจังวะ
<laughs>
ทำไม เก่งแถวนี้แหละ เก่งก็เก่งแต่หน้าบ้าน มันไปดูมาได้หรอ
มันมันอยู่หน้าบ้านแต่เราไปอยู่หน้าบ้านมัน
โอ้เราไปอยู่หน้าบ้านมันอีกทีนึงหรอ
เออ
โอ้ยตะ
ขอโทษครับ เรามาด้วยความเป็นมิตร
แน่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 
อะไรอะไรอะไรตัวตัวโบหลายกึ่ง
แน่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  เฮ้ยเยอะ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 
โอ้ย เกือบตาย
อุ้ย อุ้ยมันเดินออก มันเดินได้เหรอวะ
น้ำลายสเปซเลย
โอ้โหแล้ว มันเดินได้เหรอวะ เฮ้ยพี่
ไอ้หรอ
ไอ้อ้วน
ไอ้เหลือง
ไอ้
<laughs> ไอ้นี่ในในเกมในเกม
ร้อนตัวโอเคโอเคโอเค เอาแค่ขึ้นตรงนี้ก่อน
ครับ โอ้เอ้ยสวย
อ่ะ อ่ะวางผมต้องวางนี้เนาะ
ครับวางที่ขวาป่ะ เชื่อป่ะ
อ่ะนี่ไง
ไปโดดโดดโดดขึ้นโดดโดดขึ้น
อ่ะนี่ไง
ไปต่อไปต่อ
หรืออีกอีกอันนึงเปล่าวะหรือว่าได้เลยวะ
ลองลองลองดูก่อนลองดูก่อน
ไม่ได้ ต้องอีกอันนึง หยิบไปกองนึงก่อน
แม่เจ้า
อย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียง
โอ้
โอ้ ขอแสบหมดแล้ว
แสบคอไปหมดละ
โอเคผมว่าเราวิ่งเราน่าจะทัน
ไม่น่านะ
ไม่ทันเหรอเอ้ยนี่อันนี้ อย่านะเต
ไม่เอานะ
ง
เดี๋ยวนะเต็งนะ
มัน มันดูหนังมันดูหนังเนี่ยเสียงหนังดูละครอยู่
ดู ดูหนังอยู่ Netflix Netflix
โอเค นี่เหรอผมอ่ะผมผมวางซ้อนได้ป่าวะ
ได้ดิ
เออนี่
โดดขึ้นไปแล้วเร็วเดี๋ยวก่อน ก่อนจะมันจะมา
มันโดดขึ้นนี้ไม่ได้ว่ะมันอาจจะต้องไปเอาอีกอันหนึ่งมาเฮ้ย
อาจารย์ฮอนฮนิมอฮนิมอ
อุ้ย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  อุ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ทุกคนเหมือนจะได้
โอเคสวยสวยสวย
เหมือนจะได้แบงค์มีสติเอาไอ้เวรเลยตกตกตก
มีแค่นี้มี มีสกิปปี้
เนี่ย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  วางดิ
เออ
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 อ่ะ
สวย
ไปได้เลยป่ะ
ไป เฮ้
เฮ้ย
ย
ขึ้นได้สักที
ก่อนจะได้ขึ้นสิบนาทีอะ
โอเคผมผมคิดว่ามันน่าจะตามเราไม่ได้ป่ะอ่ะ ขึ้นมาแล้วไงอ่ะ
ขึ้นแล้วก็ไปโน่นไป
โอ้โหขึ้นแล้วไปนู่นอีก
เออออบบี้ออบบี้อีบ๊อบ เฮ้ย
โอเคได้อยู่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 
สวยไปไปโน่นไปโน่น
ฮึบ
ทะลุหน้าต่างไป
ได้เหรอ
ได้
ไม่มันมันมันทะลุหน้าต่างได้หรือเปล่า
ได้ ไม่เราอ่ะทะลุไปได้
เราเปิดไงอ่ะ
วิ่งแล้วโป้งไปได้แล้ว
เฮ้ไม่เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย มันมาอยู่ไหนวะ ไหนมันมันต้องเอาอะไรมาทุบหรือเปล่ากัปตัน มันต้องพกอะไรมาทุบหน้าต่างหรือเปล่า
ไปหยิบกล่องมาไปหยิบกล่องมาไปหยิบกล่องมา
เอากล่องมาทุบเหรอ
ไปหยิบกล่องมา
โอเคกล่องกล่องกล่องโอ้โห แล้วกล่องอยู่โคตรไกลเลยไปเอาก้อนหินได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย แถวเนี้ยแถวเนี้ย
เออก้อนหินก้อนหิน
อะไรวะนี่
บะหมี่บะหมี่
บะหมี่เหรอเอาบะหมี่เคลี้ยงได้มันไม่น่าได้อันเนี้ยอันเนี้ย
ฝาฝาฝา
เออเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
โลกับตันน่ะ
โลกกัปตันอเมริกาเอาไว้กันหมีนี่เหรอ
เดี๋ยวกันหมีฟัดแบ้
โอเค
ดูหนังดูหนังอยู่
ดูหนังปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่รู้
โอเค โอเคทุกคนใจเย็นนะ คืนนี้
โอเคสวยสวยสวยโดดฮึบสวยตรงนี้ตรงนี้น้อง
คืนนี้โอเค แล้วก็ กระโดด
เฮ้ย มันมันดูหนังอยู่
มันดูหนังอยู่มันดูหนังอยู่มันดูหนังอยู่เรารอดเรารอด เรารอด อ่าโอเค ขึ้น
ชึบสวย โดด
ขึ้น
ใจร้อนแต่เราอะ ค่อยๆใจเย็นๆ มันต้องรีบมันดูหนังอยู่
อ่าโอเค
อ่าโอเคอ่ะกระโดด
สวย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 
เออสวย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 
เอาวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยโอเควิ่งไกลๆแล้วก็กระโดด
เฮ้ย
ทำไมไม่เกาะวะอีกมือนึงอ่ะ ฉลาดจริงๆ
มันหมายถึงอะไรอ่ะ <laughs> เออ
อ่าโอเคโอเคโอเค
คอดวิ่งกระโดด
เฮ้ยสวยสวยเกือบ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 
<laughs> เกือบเกือบเกือบ อ่ะ ตรงนี้โอเค
เนี่ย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 เคลี้ยงได้ไหม
เคว้งเคว้งเลย ทำมันเคว้งอ่ะ
เอ้า
เอ้า
เอ้า หน้าต่างมันไม่ได้ปิดอะ
เอ้า
แล้วมันเข้าไม่ได้อะ
ย่อย่อย่อ
ย่อเหรอย่อไม่ได้ว่ะ
เอ้า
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 หรือว่ามันต้องเข้าจากในบ้านวะเดี๋ยวลองเข้าไปดูสำรวจในบ้านละกัน
โอเค
โอเคทุกคน
เราขึ้นมาทำแป๊ะอะไรวะเนี่ย
กว่าจะขึ้นได้ใช่หรือเปล่านี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสำรวจในบ้าน เปิดตู้ โอ้ยนี่ล็อกว่ะโอ้ยนี่มีลูกบอลด้วยอ่ะ
เราทำไงอ่ะ
แล้วนี้ล็อกอยู่ เฮ้ยแอบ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 ในนี้เหรอโอ้แอบในนี้ได้
เฮ้ย กูแต่มันจะทันเหรอวะ
ปิดไฟเหรอ อันนี้มันสายอะไรอ่ะ มันต้องให้หาอะไรวะ เนี่ยมีกุญแจทอง เหมือนมันอยู่แถวนี้เลยว่ะ
เฮ้ยเบอร์
ตกลงยังไงอะ <laughs> ทุกคน ใครรู้พิมพ์บอกหน่อยนะว่ามันออกจากที่นี่ยังไงอะ
เอออะไรก็ไม่รู้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วไม่รู้จะออกยังไงวะ
เจอกันครับ